หอมมา หอมมาพูดต่อจากการไอ้เรื่องขวดเปิดขวดเทน้ำจิ้ม อันนี้น้ำเดือดแล้ว แล้วเดี๋ยวหอมค่อยเติมไอ้เป๊ปซี่ให้พี่
โอเคค่ะ
เอาครับ เดี๋ยวนะ หนึ่งสองสาม
ตรงนี้นะคะน้องหอมก็จะแกะ เปิดไม่ออก <laughs> โอ้ยใหม่จริงๆเปิดไม่ออก
ส่งมาส่งมา โอเคเรียบร้อย
ใหม่ขนาดไหนเปิดไม่ออกเลย สดๆใหม่ๆเลยอันนี้น้ำจิ้มให้ท่านพี่นะคะ น้ำจิ้มชาบูนี่เลย อันนี้ของน้องหอมนะคะ คนละถ้วย เดี๋ยวน้องหอมก็จะเทน้ำจิ้มโชยุ น้ำจิ้มอะไรนะคะพี่ <laughs> ลืม
เอ้ยซูไหนหันมาดูที่มันจะเขียนไว้ ซาซิมิ
อ๋อซาชิมิ
มีซอส หอมมีแรงดึงไหม
เนี่ย ใหม่อยู่
ดึงขึ้นหาตัว โอเคเก่งเก่งเก่ง
โอ้ มันเป็นรูปแบบนี้ด้วย
โอเคเก่งมาก
แล้วก็จะเทใส่ถ้วยแบบนี้นะคะ
พอแล้วครับน้องหอม
เอาแค่นี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วเดี๋ยว ใส่วาซาบิ
วาซาบิกี่ซองดีคะพี่
สองซองครับฉีกง่ายๆมันมีทางฉีกแล้ว
โอเคค่ะ
ที่นี่ก็ฉีกง่าย
ขอวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็ทิ้งขยะทีเดียว
บีบลงไปเลย
โอ้ยน้ำจิ้มมันเข้มข้นมากเลยอะสีมันนะคะ
ใช่เก็บไว้ไม่เก็บไว้นาน
เนี่ย ที่ร้านเขาใช่ไหม
ใช่ใช่ ไม่ก็อาจจะของเขาใหม่ก็ได้มันอาจจะกินเดือนละครั้งอะไรเงี้ยของเขาอะถ้าไม่ใช้ไม่หมดก็ทิ้งแต่ส่วนมากของเขาหมดไงครับ
อ๋อค่ะ น้ำเราก็เดือดแล้วด้วย
อืม โอเค
สองซอง
โอเคพอก่อนอ่ะน้องหอม
น้องหอมจะเอาตับลวกก่อนนะคะนี่เลยค่ะ ชิ้นเขาก็ใหญ่อยู่นะคะเขาหั่นสไลด์มาเลยนะคะ เอาใส่ต้มเข้าไปเลย สัก3อันก่อนนะคะ แล้วข้างในนี้นะคะน้องหอมก็จะเอา ไอเนี่ยหนังปลาแซลมอน
เดลมอนออกมาก่อน
มาต้ม
เอาออกมาก่อนครับ
ตอนนี้จะเอาออกมาแล้วค่ะเพราะว่ามันสุกแล้วนะคะ โอ้น่าทานมากเลยนะคะนี่เลย
น้องหอมต้องเอาผักลงแล้ว ลืมผักกับฟองเต้าหู้เปล่า เพราะกว่าจะสุกนานนะครับฟองเต้าไอ้ผัก
เอาฟองเต้าหู้ใส่สักอันหนึ่งก่อนแล้วก็เอาผักใส่นะคะ ผักที่เราซื้อมา20 บาทซื้อมาจากตลาด
ผักใส่เยอะๆเลยทานจะได้แบบมีประโยชน์ กะหล่ำปีเฮ้ยไม่ใช่
ผักกาดขาว
ผักกาดขาวอ๋อครับ มีประโยชน์นะแต่ให้กับระบบขับถ่ายดีด้วย ทานผักเยอะๆ พอแล้วครับรู้สึกจะเต็มหม้อ
ผักใส่อ๋อ
เออไอ้นั่นใช้หักเอาดีกว่าน้องหอม
ใส่นี่ไหม
มาม่านะ เราจะได้ทานง่าย
ใส่ไปนิดนึงก่อนเนาะ
ใช่ใช่
เอาเล็กๆใส่เข้าไปก่อนค่ะ
ใช่ อาตับคงน่าจะสุกแล้วน้องหอมลองทานดูสิลอง อยู่ไหนล่ะ
หาไม่เจอค่ะ <laughs> อันนี้ซื้อหม้อมานี่คือนานมากแล้วนะคะ
ใช้ดีใช้ดีครับ
ใช่ค่ะ
นานมากแล้วก็จริงแต่ว่าใช้ดีมาก250 บาทเองนะครับอันเนี้ย หม้อเนี้ย ใช้ได้ดีด้วยมีหม้อนึ่งด้วย แล้วก็ทางเราก็ซื้อหม้อนี้มาแล้วด้วยยังไม่เคยทดลองใช้เลยครับ หม้อต้มไข่อะครับ นั่นไงเมื่อกี้เขี่ยขึ้นมาแล้วน้องหอม น้องหอม
นี่ตับน้องหอมเอามา3 อัน
เออน้องหอมต้องทานที่เป็นไง เป็นนั่น
อันนี้คือมาทำที่บ้านนะคะ ทุกทีจะไปกินที่ข้างนอก น้อยไหมเนาะ
อืมใช่ใช่
น้องหอมก็จะชิมตับก่อนเลยค่ะ นี่เลยน้ำจิ้มเขา ซื้อมาจาก เซเว่นนะคะ น้ำจิ้ม ซื้อมาแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ซื้อมาจาก บิ๊กซีค่ะ บิ๊กซี บิ๊กซี อันนี้เซเว่น อันนี้ตลาด อันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะ แม็กแบดู อันนี้ก็บิ๊กซีค่ะ อันนี้ก็สั่งจาก ลาซาด้า
อืม
น้องหอมจะกินตับแล้วนะคะ
ค่อยๆเคี้ยวนะอืม
ก็อร่อยนะคะ เหมือนไปกินที่ร้านเขาเลยค่ะ
อืม
อร่อย
เกณฑ์งบประมาณเท่าไหร่อันเนี้ยทั้งหมดเนี่ยน้องหอม
น่าจะไม่ถึง500นะคะ
แต่ก็อร่อยได้
อร่อยได้ค่ะ กินที่บ้านค่ะ เดี๋ยวน้องหอมจะเอาหมูลวก นี่เลย อ๋อ หมูก็เป็นแผ่นๆอย่างนี้เลยนะคะ
เขาสไลด์มาแล้วครับ
ใช่ค่ะ ลวกไปเลยค่ะ เอา3ชิ้นก่อนนะคะ นี่เลย
น้องหอมเปิดไฟเพิ่มไหมพอดีเมื่อกี้พี่หลีมัน
อ๋อแบบนี้ก็ได้ค่ะมันจะได้ไม่พุ่ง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 ออกมา
เติมน้ำไหมหรือไม่ต้องเติม
น้ำกำลังดีค่ะ กลัวน้ำมันไม่เข้มข้น
น้องหอมลองชิมน้ำที่รสชาติเป็นไง
แล้วก็เอาหมูสุกก่อนแล้วค่อยจิ้มน้ำ
ได้ งั้นน้องหอมระหว่างรอนี่น้องหอมเอาเป๊ปซี่ไอ้โค้กเติมให้ท่านพี่หน่อยสิครับ
ได้ค่ะ อันนี้เราเอาน้ำแข็งมาจากอันนี้
อเมซอน
ซื้ออเมซอนมา
เราซื้อกาแฟมาครับมาทานแล้วก็มาดื่มมาครับแล้วก็ผมอะซื้อมาดื่ม แล้วพอดูดน้ำหมดใช่ไหมครับก็เก็บน้ำแข็งไว้ใส่กาแฟแก้วต่อไปอะครับ พอดีซื้อมา หลายใบ ง่ายๆซื้อมาหลายแก้ว
หลายแก้วค่ะ วันนี้นี่คือสนุกสนานมากเลยนะคะ กินที่บ้าน
เทเบาๆ
ไม่มีเสียงเพลง
เทเบาๆเรา เทไปเทไม่กลัวฟองฟอดเลย
ไม่ ดู ไม่ดูก่อน
ใช่เดี๋ยวมันฟอดขึ้นมา เคยตอนนั้นมีทีหนึ่งครับ มีน้องคนหนึ่งที่รู้จักกันเนี่ยวางนั้นนะครับ เขาไม่รู้ก็เทเลยปรากฏฟองมันฟอดเลยเลอะบ้านเขาเลย บ้านน้องคนหนึ่งที่อยู่ที่เชียงตุงนะครับ ไปพอดีไปหาเขา
ตอนนี้ถ้วยเต็มเต็มเลยตอนนี้น้องหอมเอาหมูออกมาค่ะ
อืม หอมลองทาน น้องหอมลองทานหมูสิครับเป็นไง
เพราะว่ามันไอ้นี่ ลวกก่อนทีละนิด อ๋อหายไปไหนอีกอันนึงก็ไม่รู้ อ๋ออยู่นี่นี่มันแอบอยู่นะคะ นี่เลยนะคะ
ระวังร้อนนะครับน้องหอมลองกินดู
ค่ะ น้องหอมจะชิมน้ำให้ดูนะคะน้ำต้มยำกุ้งเลย มาม่าต้มยำกุ้งนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ เราชิมหมูดูนะคะว่าจะนุ่มหรือเปล่านะคะ
อืม อร่อยไหมครับ ใช้ได้เปื่อยไหม
อร่อยค่ะ หมูเขาเปื่อยนะคะ หอมกินได้ค่ะทานได้ค่ะ
น้องหอมก็เคี้ยวละเอียดละเอียดหน่อยแล้วกันครับ
โอ้ฟองเต้าหู้
ยาวเลย
ยาวเลยค่ะ
สุกหรือยังเนี่ย
ขอต้มอีกสักพักนึงก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องหอมจะชิม แซลมอนดูนะคะ นี่เลยหน้าตาคือ ตกแต่งสวยงามมากเลยนะคะ
น้องหอมตกแต่งเองเหรอครับ
ใช่ค่ะ น้องหอมทำเองเลย ตกแต่งเองนะคะ แต่หั่นให้ท่านพี่หั่นให้นะคะ ให้ไม่หั่นให้ มันจะบางไม่เท่ากันนะคะ มันมีหนามีบางอะไรอย่างนี้นะคะ
แรกๆน้องหอมก็หั่นนะครับ แต่ว่าพอดีผมก็ช่วยน้องหอมหั่น
โหมันจะเผ็ดไปหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่มันยังไม่ละลายนี่ ขอไอ้ที่ถ้าเกิดไอ้ตัว วาซาบิมันละลายแล้วอาจจะเผ็ด อันนี้ยังนี่อันนี้เป็นซอสเฉยๆครับ ก็ไม่เผ็ดใช่ไหม กำลังดี
กำลังดีค่ะ อร่อยค่ะ เดี๋ยวน้องหอมขอทานก่อนนะคะ
เอ้ยมือจิเป่ง ข้างไหนเนี่ยข้างนี้เหรอ หรือข้างนี้ ครับ